สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนานักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ โดยดำเนินการตามแนวทางของปฏิญญาโรงเรียนสุจริตทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านการป้องกัน ด้านการปลูกฝัง และด้านการสร้างเครือข่าย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดของแผนบูรณาการการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกำหนดจัดกิจกรรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับภูมิภาค ในรูปแบบออนไลน์ โดยภาคกลางและภาคตะวันออก มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการปิยพงษ์พลาจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 พร้อมด้วยคณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 พฤศจิกายน 2564 โดยมีรายละเอียดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมบริษัทสร้างการดี 2. กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับครู 3. กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร 4. กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต 5. กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้รับผิดชอบโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 6. กิจกรรมนำเสนอนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม
ในการนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ได้ดำเนินกิจกรรมการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2564 และจัดพิธีเปิดงานในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 ณ หอประชุมโรงเรียนพนัสพิทยาคาร โดยได้รับเกียรติจากท่านอัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับเกียรติจากดร.จักรพงษ์วงศ์อ้าย รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาและคณะ พร้อมทั้งเข้าเยี่ยมชมให้กำลังใจคณะกรรมการการจัดงาน ณ ห้องประกวดแข่งขันกิจกรรมรูปแบบออนไลน์ โดยมีผู้อำนวยการปิยพงษ์พลาจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 และคณะให้การต้อนรับ สำหรับกิจกรรมการแข่งขันได้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อย และในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 คณะกรรมการตัดสินกิจกรรมในโครงการ ได้ประชุมสรุปผลการดำเนินการแข่งขัน และรายงานผลการแข่งขัน ต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ขอกราบขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ให้เกียรติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้